สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมหลังจากที่ผมเคยสอนนะครับผมการฝึก ใช้กระเดื่องคู่หรือสองกระเดื่องสำหรับมือใหม่ไปแล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็ลองไปฝึกดูแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกำลังเท้าซ้ายหรือว่าฝึกขวาซ้ายขวาสลับกันวันนี้ผมก็เลยจะมาให้ลองฝึกลูกกลองกระเดื่องคู่นะครับผมซึ่งพบได้ตามเพลงร็อกๆหนักๆหรือเราสามารถเอาลูกนี้ไปปรับใช้ในการเล่นเพลงทั่วๆไปแล้วเราอยากจะเปลี่ยนอรรถรสเป็นใช้สองกระเดื่องหรือกระเดื่องคู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลูกนี้อ่ะไปดูเลยว่าลูกนี้เล่นยังไงนะครับผมหลักๆ hi-hat ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นตัวดำเลย snare อยู่ที่สองกับสี่นะครับผมส่วน bass drum เนี่ยจะเล่นเป็นเขบ็ตสองชั้นหรือกระเดื่องคู่นั่นเองสลับกันไปเรื่อยๆเลยก็คือ ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเป็น one e and a two e and a three e and a four e and a อ่าถ้าเป็นช้าๆก็เป็น one e and a two e and a three e and a four e and a แค่นี้เอง ลองตีเร็วๆขึ้นดูนะครับ อ่าก็ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับลูกกลองลูกนี้สามารถอย่างที่บอกใช้ได้ในหลายโอกาสเลยนะครับผมใครที่อยากจะฝึกกระเดื่องคู่หรือสองกระเดื่องเนี่ยก็ลองนำลูกนี้ไปฝึกดูแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ